สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้าน สี่ร้อย Club Thailand นะครับ
ครับผม
ก็จะมีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับพี่เบนซ์
ใช่แล้ว
อ่าอันนี้คือรุ่นอะไรนะครับพี่เบนซ์
คันนี้นะฮะต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะฮะว่าสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นข้างหน้าเนี่ย
อ่า
Nc สามสิบ หรือว่า VFR สี่ร้อย
ใช่
นั่นเองนะฮะคือต้องบอกว่าใครหลายๆคนนะครับ
อ่า ครับ
ถามว่าเนี่ยนะฮะเรากลับมาทำรถแล้ว มีรถขายผมหรือเปล่า มีรถให้ผมแบบว่าได้เลือกสีเลือกลายเหมือนเดิมหรือเปล่าผมบอกเลยว่ามีนะคุณผู้ชมครับอย่างคันนี้นี่คันนี้นี่ผมเช็คนะฮะเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะฮะอันนี้บอกเลยว่าพร้อมขายแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
ฮะคุณผู้ชมครับผมและ
จัดให้กับคุณผู้ชมเลยใช่ไหมพี่เบนซ์
ใช่ฮะจัดให้คุณผู้ชมเลยนะฮะเป็น VFR Nc สามสิบ นะคันนี้เป็นปี เก้าสิบห้า
ครับ
นะคุณผู้ชมครับผมนี่สวยงาม แฟลิ่งเดิมบอกก่อนนะแฟลิ่งเดิม
ใช่ครับ
ท้ายเป็นแฟลิ่งแต่งนะฮะทรงเดิมนะแต่ว่าไฟท้ายของเขาจะออกข้างเดียวนะเดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดกันเลยนะฮะแต่ละอย่างนะว่ามันมีอะไรที่มันเป็นของแต่งและสภาพเป็นแบบไหนกันบ้างฮะ
อ่า ครับ มาครับเรามาชมกับเจ้าคันนี้กันเลยนะครับอ่าเริ่มจากข้างหน้าก่อนเลยครับนี่ชิวสี
ครับ ครับผม
smoke ครับโอ้โหสดสวยเลยนะครับแล้วก็สีตัวรถนะครับจะเป็นสีแดงนะครับก็จะมีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนะครับเล็กน้อยนะครับถือว่าไม่น่าเกลียดนะพี่เบนซ์
ใช่ฮะ ใช่ครับ
ถ้าใครอยากได้สีใหม่เนี่ยครับติดต่อทางร้านได้เลยนะครับอยากได้สีอะไรเลือกมาเลยถามได้เลยครับว่าอยากได้สีอะไรเดี๋ยวทางร้านจะจัดให้เลยครับคุณผู้ชม
ใช่ฮะคุณผู้ชมครับก็จะบอกอย่างนี้ฮะราคาที่เราจะเปิดวันนี้คือผมขายตามสภาพนี้นะบอกงี้ก่อนนะแต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่ชอบสีนี้อยากจะทำสีเป็นลายอื่นอยากจะทำสีเป็นลายที่คุณ
ใช่
create เองหรือว่าเป็นลายเดิมๆจะทำล้อสีอะไรติดต่อเราได้ฮะผมรับทำนะฮะอันนี้ลูกค้าจ่ายเองนะฮะบอกไว้ก่อนนะแต่จะให้ดูนะฮะก็คือแฟลิ่งของเขาเนี่ยเป็นแฟลิ่งแท้และเป็นของเดิมนะฮะคุณผู้ชมครับผมสวยงามนะฮะงานแฟลิ่งก็มีตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะเพราะว่าสีก็หลายปีแล้วค่อนข้างหลายปีนะฮะไล่ลงมาข้างล่างอ่าใช่ฮะ
ใช่ครับ อ่า ใช่ ถือว่าไม่น่าเกลียดเนาะ ครับแล้วก็มาดูที่ล้อกันนะครับนี่ล้อ
ครับผม เป็นล้อเดิมปัดเงา
ก็เป็นใช่ปัดเงาครับเงาเงาเลยนะครับ
นะฮะคุณผู้ชม ใช่ฮะ ฝั่งด้านซ้ายฮะฝั่งด้านขวาโทษทีฮะอ่ะ
ครับ ดูฝั่งด้านฝาต่อนะครับจะเป็นลาย Lucky Strike นะครับนี่ก็จะมี Honda นะครับสีก็นี่ครับตามสภาพ
ครับผมก็คือ
แล้วก็ของแต่งที่ให้มา
อ่า
อ่าก็จะมีข้างคาร์บอนนะครับ
อ่าเรามาไล่ของแต่งก่อน
รู้ไหมของ ของอะไรรู้ไหมพี่เอ็น
อ่ารู้สิฮะโถแน่นอนไทก้านะฮะคุณผู้ชมครับผมต่อมานะฮะ
มาจากไทก้านะครับ อ่า ชื่อนี้รู้กันอยู่นะครับ
จากของแต่งนะฮะด้านข้างนะครับไล่ลงมาด้านล่างนี่คุณเห็นไหมพักเท้าเกียร์โยง
อ่า ใช่เป็นของแต่งอีกใช่ไหมพี่เบนซ์
โอ้โห ใช่ฮะมีของแต่งให้เรียบร้อยนะฮะคุณผู้ชมครับผมต่อมาฮะนี่ท้ายอย่างที่เราบอกนะท้ายแต่งคือบางคนอาจจะงงเฮ้ยพี่ท้ายแต่งยังไงวะบอกว่ามีเบาะเดิมใช่ท้ายแต่งก็สามารถใส่เบาะเดิมได้ฮะแต่ว่ามันแต่งก็คือด้านหลังฮะ
อ่า ใช่ นี่ดูที่ด้านหลัง
คือสมัยก่อนเขาชอบปิดไฟข้างหนึ่ง
ใช่ครับ
นะฮะก็จะเหลือไฟดวงเดียวนะฮะเรียกว่าท้ายแต่งนะฮะคุณผู้ชมครับ
มาครับต่อกันที่บั้นท้ายนะครับเริ่มจากนี่ก่อนเลยโช้คครับพี่เบนซ์
ใช่ฮะ
อ่าอันนี้โช้คจะเป็นปีอะไรนะครับพี่เบนซ์
อันนี้คือจะต้องบอกคุณผู้ชมนะฮะตั้งแต่ปี เก้าสิบสอง ขึ้นมานะฮะจะมี sub tank ตัวนี้ด้วย
อ่า
นะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะคันนี้อย่างที่เราบอกแล้วเป็นปี เก้าสิบห้าเพราะฉะนั้นมี
ครับ
sub tank ให้เรียบร้อยนะฮะคุณผู้ชมครับล้อหลังเป็นโปรอาร์มแน่นอนฮะสวยๆหล่อๆแบบนี้โชว์ล้อแบบเต็มวงกันไปเลยครับคุณผู้ชมฮะ
ใช่ ใช่ครับยู Sport แล้วก็เริ่มจากบั้นท้ายนะครับนี่จะเป็นไฟเลี้ยวตาแมวนะครับอ่ามันจะเป็นของแต่งนะครับแล้วก็ท้ายอย่างที่บอกครับเป็นท้ายแต่ง ก็จะมีไฟออกข้างเดียวนะฮะให้มันยูสปอร์ตขึ้น
ครับผม ส่วนท่อนะฮะคุณผู้ชมครับผมท่ออันนี้เป็นท่อคู่แต่ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนนะฮะว่าอันนี้เป็นงานบ้านเรานะฮะและเสียงท่อเพราะด้วยนะ
ใช่เดี๋ยวลองฟังกัน
เดี๋ยวเราค่อยมาสตาร์ทให้ดูนะฮะคุณผู้ชมครับอ่ามาลองมาดูนะฝั่งด้านซ้ายก่อนนะฮะตัวถังนะฮะสีเสือนะทุกอย่างฮะก็จะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานอย่างที่เราบอกนะคุณผู้ชมครับเกียร์โยงมีทั้งด้านซ้ายด้านด้านขวานะฮะคุณผู้ชมครับผมแล้วก็แผงด้านบังตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมนี่แผงข้างคาร์บอนอย่างที่เราบอกนะฮะคุณเห็นไหมไทก้า
ใช่ครับอย่างที่บอก อ่า
Performance โอ้โหรับรองนะฮะสำนักนี้มีแต่ของดีของเทพนะฮะคุณผู้ชมครับราคาก็แพงด้วยนะฮะอันนี้นะฮะสวยงาม
ใช่ ครับ
ด้านบน
อ่ะมาต่อที่บ้านบนครับนี่เริ่มจากเรือนไมล์เลยครับ ตัวครอบเรือนไมล์นะครับจะเป็นของไทก้านะครับก็คือของแต่งอีกเช่นกันนะครับนี่สวยๆเลยนะครับ ก็มาต่อที่แผงคอครับแผงคอนี่ก็เป็นไทก้าเช่นกันนะครับพี่เบนซ์โอ้โหคันนี้นี่ไทก้าเยอะมากเลยนะ
ใช่ฮะ คือต้องบอกว่าของแต่งก็จัดมาให้แบบว่าเรียกได้ว่าก็ครบตัวครบคู่ตัวมันนะของเขานะฮะคุณผู้ชมตรงรุ่นของเขาด้วยนะฮะ
ใช่ครับ ก็คือ
คือต้องบอกว่าเขาเป็นผู้ผลิตขายต่างประเทศอยู่แล้วพวกนี้นะฮะคุณผู้ชมครับคือใครเล่นรถพวกนี้นะฮะจะรู้จักแน่นอนนะฮะแบรนด์ไทก้านะฮะคุณผู้ชม
ใช่ อ่า อ่ะมาครับเดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับว่าเสียงสี่สูบ V นี่มันจะเพราะขนาดไหนนะครับ
มา
มา ลองสตาร์ทกันเลย อ่าเป็นไงครับโอ้โหเสียงเดินเบาเป็นไงบ้างพี่เบนซ์นุ่มมาก
เป็นไง เดินเบาเป็นไงคือต้องบอกว่าเดินเบานิ่งๆนะเสียงท่อนุ่มมากนะคุณผู้ชมครับอ่ะเราลอง
ใช่ อ่ะเดี๋ยวจะลองเบิ้ลให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับมา
โชว์หน่อย อ่ะ โอ้โห
หวานจับใจจริงๆเลยครับคุณผู้ชม
คือต้องบอกเลยนะว่าเสียงหวานนะแล้วก็เสียงสี่สูบวีนะก็จะวิดวิดนิดนึงนะคุณผู้ชมครับแล้วก็ท่อท่อจะทุ้มๆนุ่มๆนะฮะแล้วก็เดินเบาอย่างที่เราบอกนะคันนี้นะฮะเรามีการนะฮะเอ่อเซ็ตรถ
ใช่
set up ให้เรียบร้อยแล้วนะล้างคาบูเช็ควาล์วทุกอย่างนะรถพร้อมใช้เลยคุณผู้ชมฮะ
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมกับเจ้า Nc สามสิบ คันนี้นะครับ
ครับ
ก็รถตอนนี้นะครับก็หายากขึ้นทุกวันนะพี่เบนซ์
ใช่ฮะ
ไหนจะเรื่องโอนเรื่องอะไรอีกอันนี้คือทางร้านเนี่ยรับประกันการโอนให้เลยนะครับสามารถไปโอนที่ขนส่งได้เลยคุณผู้ชมไม่ต้องไปวัดดวงเลยครับว่าจะเจอเลขตอกเลขคอเลขเครื่องตอก
ครับ ใช่ฮะ ครับผม อ่า ใช่
ทางร้านการันตีให้ครับสบายใจได้เลยครับ
ใช่ฮะคุณผู้ชมครับคืออันนี้นะฮะเป็นการการันตีของทางร้านอยู่แล้วนะฮะคุณผู้ชมอย่างที่เราบอกนะว่าเราขายรถเนี่ยคือทะเบียนแท้ทุกวันนะและอย่างที่บอกไปอีกนะว่า
อ่า ใช่
Nc สามสิบ ทุกวันนี้คือสภาพเดิมๆอ่ะ
ใช่ โหหายากพี่
คือหา
ก็คือนักสะสมเดี๋ยวนี้เขาหาเก็บกันควักเลยเนาะพี่เบนซ์
หายากมากคุณเชื่อไหมสมัยก่อนผมขับ Nc สามสิบห้า นะผมขายไปแสนกว่าบาททุกวันนี้นะ Nc สามสิบห้า นะ สามแสนห้าหมื่น ยังไม่มีใครปล่อยเลยนะคุณผู้ชมครับ
โห ขนลุก
และรถพวกนี้นะผมบอกเลยนะว่ารถยิ่งเก็บยิ่งเดิมนะยิ่งรักษาสภาพเดิมให้ดีเท่าไหร่นะราคาคุณนะจะทวีคูณเข้าไปทุกวันนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คันนี้คุณผู้ชมมาทะเบียนแท้แบบนี้โอนขนส่งแบบนี้ผมเปิดให้ในราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทพอไหมคุณผู้ชมมะ
โอ้ ย เล้ามากเลยนะพี่เบนซ์
แน่นอนฮะมีอีก option หนึ่งให้คุณเลือกนะใครไม่ชอบสีเดิมอยากจะทำสีสีอะไรบอกผมฮะผมจัดการรื้อทำสีใหม่ให้ทั้งคันแต่คิดเงินเพิ่มนะจ๊ะ
ใช่ ใช่
<laughs> อ่าเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เท่านี้นะฮะก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กด
ครับ
subscribe และกดติดตามด้วยนะ
ตามอ่า
สี่ร้อย Club Thailand นะฮะครั้งหน้านะฮะว่าจะมีรถอะไรนะมาให้คุณผู้ชมได้เลือกชมได้เลือกขับได้เลือกขี่กันบ้างนะฮะ
ใช่ครับ พบกันต่อพบกันใหม่คลิปหน้ากับร้าน สี่ร้อย Club Thailand นะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้านเมกะโมโตนะครับ